นี่ นี่ อืม
มาค่ะพี่น้องยายไหมสิมาทอดเขียดอีโม่ค่ะนะคะใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะ นี่ เทน้ำมันลงไป เขียดอีโม่แดดเดียว แห้งๆ นี่ค่ะเตรียมน้ำมันน้ำมันร้อนแล้วก็เตรียมเขียดลงใส่ค่ะ ค่ะเขียดแห้งก็ได้เลยค่ะพี่น้อง นี่เช็คก่อนว่าน้ำมันประมาณไหนนี่ค่ะน้ำมันร้อนแล้ว ค่ะเอาไฟอ่าไฟปานกลางเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไฟแห้งเดี๋ยวเขียดอีโม่สิสุกก่อนใหม่ก่อน ให้มันเฮาทอดไฟปานกลางอ่อนๆหน่อยนึงแล้วก็มันสิกรอบค่ะ มันสิบ่ไหม้มันสิกรอบแซ่บหลายพี่น้องขาเหลืองอลามขาสีแกแดเหลืองอลามเลยค่ะ กินกับแกล้มโอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ว่าไปนั่นพี่น้องอ่ะเดี๋ยวใหม่ก็ค่อยๆทอดไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ทอดไปเรื่อยๆเขียดอีโม่แดดเดียวแห้งๆนี่ ได้แล้วค่ะได้แล้วยายไหมตัดคลิปเร็วขึ้นได้แล้วค่ะ เหลืองอลามแล้วพี่น้องค่ะเอาตัวน้อยขึ้นก่อนเดี๋ยวมันสิไหม้ ค่อยตามไปด้วยตัวใหญ่ แซ่บขนาดเลยค่ะพี่น้อง ค่อยๆขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ
อืม สะเด็ดน้ำมันกันพี่น้อง กรอบๆพี่น้องกรอบๆ ขาหนีบ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะเหลืองอารามพี่น้องนี่ หอมหอมพี่น้อง ไปไปไปกินน้ำกันพี่น้องไปไปเบิ้ง นี่ค่ะเดี๋ยวจะแม่ใส่จานกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะนี่
เอาไปเตรียมใส่จานก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
นี่พี่น้องเสร็จแล้วพี่น้องนี่โอ้ยพี่น้อง กรอบกรอบพี่น้องนี่ทอดเหลืองอลามเลยพี่น้องค่ะนี่ค่ะนี่ เขียดอีโม่น้อยค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บยายไหมมักหลายค่ะนี่ร้อยนี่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 ค่ะตัวนี้น้อย กำลังนี่นี่กินนี่เบิ้งนะคะเด้อเดี๋ยวจะกรอบยังให้มันเย็นกันค่ะ ยิ่งมันเย็นเลยโอ้ยกรอบหลายค่ะนี่นี่นี่ นี่ นี่ อืม กรอบหลายพี่น้องอืมอยากไปพี่น้อง นี่ค่ะ อืม อืมกรอบหลายแซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บ หมักกำลังดีค่ะรสชาติกำลังดีเลยนะ อืม ว้าวแซ่บมากๆ
แซ่บหลายพี่น้อง มามากินนำกันพี่น้องค่ะกบเขียดอีโม่ทอดกรอบค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีอีหยังมาให้เบิ่งอีกก็คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้ออยู่เป็นเพื่อนยายไหม อยู่กับยายไหมค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปกินเขียดอีโม่ทอดกรอบค่ะแซ่บแซ่บแล้วค่ะงานนี้ยายไหมกินหมดจานนี่แหละค่ะพี่น้องของมักหลายยายไหมสิขอตัวไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องยายไหมจะกินเขียดอีโม่ก่อนแซ่บแซ่บก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ